สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับโอ้ มาแซกของเรา เอาอีกแล้วครับแซะตะกะบ้าครับมัดมือครับโอ้ยสุดได้วะ เออเอา โอ้ ปาดมาติดกับเขาจากเทีย สุดได้วะ แรงเกิน
พาเพียกแบบเลยเลย
เอาตอนไหนอะ ฮะ อันนี้ไม่ได้ดันแล้วใช่ไหมตรงคานเทเสร็จแล้วใช่ไหม อ๋อได้เดี๋ยวพาไปเอา อันนี้ก็รอปาดปาดนั้นอย่างเดียว
ไม่ทัน
ฮะ
ไม่ดัน
อ๋อตรงนั้นไม่ดันอ๋อทำไมอ่ะ
เขาเทกอง
อ๋อเขาเทกองไว้เฉยๆแต่เขาไม่ดัน มันจะถึงสองร้อยเที่ยวไหมอ่ะ
ฮะ
เขาว่าเขาเอาสองร้อยเที่ยวไม่ใช่ปะ
เขาบอกถ้าฝั่งนี้เต็มแล้วถ้ามันเหลือเยอะก็เทฝั่งนี้มา
อืม แต่เขาไม่ดัน
เพราะว่า เขาบอกเทกอง
เขาเทกองไว้ ได้เดี๋ยวผมพาไป อืม เปล่าเนี่ยพี่ อู้ เห็ดคือคนบ่มีแห้งเนี่ย
ลองลอง ลอง
<laughs> เห็ดคือคนบ่มีแห้งสุดได้ปะ ผอมแห้งแรงน้อยแต่ถ้าได้เด้านี่โอ้ ซอยคือกันนี่นะเซ็กนี่ <laughs> สายจวดเนาะ มักเซิงครับ
เกิดมาเพื่อสิ่งนี้
ฮะ
เกิดมาเพื่อสิ่งนี้
ใช่ไหมเซ็ก มักเซิงไหมเนาะ เย่ <laughs> เอออันนี้ก็ไม่ทราบ
เอ้า
เอ้าอุ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับซิก
มาใส่มาใส่
บ่บอก
มาใส่เนี่ย
บ่ บ่บอก พวกโจ๊ก
ใส่มาใส่
ฮะเมืองสีทรงถ้ำ
มองผิดนะ
อือไปมาเลยเมืองสีทรงถ้ำ
โอ้มาห้องฝนเนี่ยนะ
แม่น
ฝนมาน้ำหมดนะ
ขอบคุณแม่น้ำ โอ้ยฝนมาเศร้าแล้ว
ใช่ไหม
แม่นคอยไปปักตะไคร่ว่ากัน
เยอะฝนตกน้ำตกท่าตกไม่มีหยุดครับ
ตกไม่มีหยุด
เที่ยวประมาณสามเที่ยวใช้เวลา
มันเศร้าแล้ว เห็ดพ่อออยเอเยนี่ รถไม่แรงแล้วทำแบบอืมแซกกระบะก็ไม่มีแรงอีกโอ
ที่บ้อก
ฮะ อะไร เป็นไร ทำทางให้เขาแล้วบอก อ่ะเสร็จสักที เร็วเสร็จก็ไปแล้ว ฮะ อะไรนะ
วันนี้ไม่ค่อยมีพลังงานเลยว่ะ
เป็นไร แห้งบ่ ฮะ เป็นไรหมอข้าง โอ้ หมอข้างมาเห็นงานสุดเลยปะ ฮะ สุดเลย ขี้เกียจ เสียมิม แซกขี้ข้านแล้วเด้อ อาจจะมีบ้างไหมเนี่ยฮะ ยังไม่ร้องเลย <laughs> กุ้ย เอาใส่เอ้ย
ร้อนหิวบอกว่าร้อน
ฮะ
หิวแล้วหิวแล้ว
อ๋อ ให้มันร้องว่าหิวแล้วหิวแล้วก่อนไฟอัด อันนี้ก็ไปไปไว้ให้มันแลบลิ้นมากิน โอ้ยแคปสำนีไข่ติดสุดได้ปะไป อี ทำเชิง เชิงไรหรือวะ โจ๊ก เนี่ย ต้องมารอกันเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็ฝนหยุดตกแล้วบรรยากาศก็จะดีเสมอ เขาเรียกว่าฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอแต่มันก็ยังครึ้มอยู่นะ <laughs> ยังไม่สดใสเท่าไหร่ ก็ยังครึ้มครึ้มอยู่ โอ้ โอ้ no โอ้ แปรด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 มึง โอ้ ฟ้าฟ้าไปใส่ โอ้ ใส่ว่าหลอนแรงว่ะ เอาอีกแล้ว เอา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  โอ้ รถแห้งอย่างเนี่ย รถเบากับติดกับเขาอ่ะ เออนั่น โอ้ เอาเอา โอ้ รถจะไล่ครับสายเด้าครับ มักเด้ามักเด้า โอ้ เฝ้าวะลูกพี่
นี่ก่อนนี่ก่อน
โอ้ ไปใส่นั่น
ก้มก่อนนะกันเนาะ
โอ้ยเอ็มร้อยฟ้าหลวมมาครับเนี่ย
ฟ้าหลวมครับ
โอ้ วายุไปยังรถเครื่อง ถึกฟ้าหลวมไปนึ่งกักดี ถึกฟ้าหลวมไปรถไม่เคยติดกับเขาเลย บ่เดาได้ไหมเนาะ
ครับ เพิ่มมาอีกสี่สิบแรงครับ
บ่บ่
จากร้อยเจ็ดนานี่เป็นสองร้อยกว่าเลยครับโอ้สบาย้เลยครับ
บ่ เออโอ อันนี้ไม่ได้เติมพลังต้องใช้ แรงแรงหาย อยากฟังเสียงทอได้ปะ
ของพี่แซ็กนี่สองร้อยสิบนี่
ฮะ
เพิ่มไปอีกนี่สี่สิบแรงเลยนะครับ
เอาไปให้มันอีกจะกักไป
ครับเป็นสองร้อยห้าสิบแรงเลยนะตอนนี้
สองร้อยห้าสิบเลย อันนี้ยังยังไม่แห้งวันไหนนะ คันอื่นบ่ค่อยติดวันไหนนะเดี๋ยวแต่คันนี้เลยเดี๋ยวมื้อนี้คือบ่ค่อยแห้งวันไหนวะ บ่ค่อยสดชื่น ฟังเสียงทอดอ่ะ โอ้โอ้ โอ้ แลกกันปะครับ ไอ้แลกกับปุ๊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 บ
อันนั้นฟอกฟอกฟอกคนฟอก
อ๋อ อ๋อฝนฟอก
ครับไร
ไหลยุ่ง ไหลยุ่งครับ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย